สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Police Talk ค่ะวันนี้อยู่กับแนนนะคะพิมรดาทิติกรธนานุรักษ์ค่ะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะช่วงเวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งรายการ Police Talk นะคะเราจะมีการหยิบยกประเด็นต่างๆนะคะหรือแม้แต่กระทั่งนั่งคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะคะนำมาพูดคุยให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะคุยกันนะคะในเรื่องของเอ่อตัวข้อกฎหมายหรือว่าความรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะอยากจะซื้อเอาไว้เก็งกำไรซื้อเอาไว้ลงทุนหรือแม้แต่กระทั่งบางคนเนี่ยอยากจะซื้อเอาไว้เวลาไปทำงานเดินทางสะดวกใกล้ๆติดรถไฟฟ้าเอ่อติดรถ บี ที เอส เอ่อหรือรถไฟใต้ดินเนี่ยนะคะก็อยากที่จะจับจองเป็นคอนโดกันเพราะว่าเข้าอยู่ง่ายแล้วก็สะดวกสบายซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คนที่จะมานั่งพูดคุยในรายการค่ะต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเลยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ติดตามรายการกฎหมายน่ารู้นะคะแล้วก็เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะนั่งอยู่ข้างๆแนนก็คือพี่ตั้นนั่นเองค่ะพันตำรวจเอกดรธนเสฏฐ์ ภิรมย์เอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการ อบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาค่ะวันนี้อยู่ในรายการกับแนนแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้นค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะฝากคุณผู้ชมนิดนึงค่ะฝากกดไลค์นะคะกดติดกระดิ่งกด subscribe นะคะให้กับช่อง YouTube Channel Police ที วี uci media นะคะข้างในนั้นมีหลากหลายรายการให้กับคุณผู้ชมได้ไปเลือกติดตามรับชมกันเลยค่ะหนึ่งในนั้นนะคะก็มีรายการ Police Talk ด้วยค่ะต้องบอกเลยค่ะว่ามีการหยิบยกประเด็นต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหรือแม้แต่กระทั่งการที่เราออกไป พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติการปฏิบัติงานอยู่นอกพื้นที่ด้วยต้องบอกว่ามีหลากหลาย อี พี แล้วก็หลากหลายตอนให้กับคุณผู้ชมได้ไปเลือกรับชมกันนะคะฝากคุณผู้ชมค่ะกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์ซึ่งแน่นอนค่ะหลายท่านพี่ตั้นคืออยากจะมีตัวคอนโดมิเนียมมีอาคารชุดเอาไว้บางคนเนี่ยเก็งกำไรบางคนเอาไว้ลงทุนให้คนอื่นเช่าบ้างหรือว่าพอที่เนี่ยมีการสร้างเสร็จแล้วก็สามารถที่จะขายแบบเพิ่มราคาได้จริงๆตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของบ้านจัดสรรหรือว่าคอนโดมิเนียมเองเนี่ยนะคะก็มีขึ้นเอ่อเกิดขึ้นมามากมายเลยทีเดียวทีนี้ถามนิดนึงค่ะส่วนตัวของพี่ตั้นแล้วเนี่ยถ้าจะเลือกซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ยจะเลือกซื้อคอนโดมิเนียมแบบที่สร้างเสร็จแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่มก่อสร้างคะ
คือ มันมีดีและมีเสียทั้งสองประเภทเลย ถ้าเราซื้อคอนโดมิเนียมที่ที่กำลังลงเสาเข็มเงี้ย
ค่ะ
ยังไม่เห็นคอนโดเลยนะ ข้อดีเลยนะครับก็อย่างแรกเลยจะมีโปรโมชั่นดี
อื
โป <laughs> รโมชั่น
ม ค่ะ
ของผู้ขายเนี่ยก็จะดี
ค่ะ
นะครับก็ก็คืออาจจะเพื่อดึงดูดดึงดูดเงินเม็ดเงินเข้ามานะครับ
ค่ะ
ส่วนข้อเสียเนี่ยมันก็ก็คือเขาเรียกว่าสุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยงที่จะเอ้ยได้ได้คอนโดตามที่โฆษณาไหมนะครับและคอนโด จะสร้างเสร็จไหมแล้วก็ ซื้อไปแล้วจะมีปัญหาภายหลังหรือเปล่าเพราะเรายังไม่เห็นตัวคอนโดไง
อืม
ยังเขาเรียกว่า มันแค่จินตนาการ
อา
ถ้าซื้อก่อนเนี่ยมันจินตนาการแต่ถ้าคอนโดที่สร้างเสร็จแล้วมีห้องมีอะไรเข้าไปตรวจ เอ่อไปลองใช้ห้องนงห้องน้ำได้อย่างนี้เราก็มั่นใจว่ามันเสร็จแล้วแน่นอนมันก็ดีมีข้อดีข้อเสียครับแล้วแต่เอ่อเราชอบแบบไหน
ค่ะ อืม
มันก็แล้วแต่มุมมองอะครับ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มคนที่ชอบลงทุน
ครับ
บางคนอาจจะไปเลือกคอนโดที่ตั้งแต่เขายังไม่เริ่มสร้างเพราะว่าจะได้โปรโมชั่นได้ราคาที่ถูก
ใช่ครับ ได้ราคาถูก
พอถึงเวลาคอนโดสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะกำ เอ่อ เก็งกำไรได้มากขึ้นด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ
คือไอ้พวกนี้มันก็คือเป็นการเก็งนะก็อย่างที่บอกเก็งกำไร
อืม อืม
บางครั้งก็อาจจะคิดผิดก็ได้
อา
คือซื้อไปแล้วอ้าวปรากฏว่ามันไม่ใช่ที่นิยมของคนโซนนั้นก็กลายเป็นว่าให้เช่าก็ไม่ได้ปล่อยขายก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา ค่ะ
คือคือเก็งกำไรก็คือต้องคาดหวังว่า จะได้กำไรแต่มันก็อาจจะไม่ได้กำไรก็ได้
อืม
ครับ
แต่ทีนี้ เอ๊ะ คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอาหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกันมันมีประเด็นในเรื่องอะไรนะคะ จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าหลายๆคนเนี่ยที่เลือกซื้อคอนโดมิเนียมหรือว่าอาคารชุดเนี่ยส่วนใหญ่นอกจากเก็งกำไรปล่อยให้คนอื่นเช่าแล้วเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะเลือกเป็นที่อยู่อาศัยของตัวเอง หรือว่าเลือกเพราะว่าใกล้ เอ่อ ทางสาธารณะแบบว่าใกล้รถไฟฟ้าใกล้รถไฟใต้ดินไปทำงานสะดวก แต่มันจะมีประเด็นนะคะ ตรงกรณีที่ว่าถ้าหากว่าซื้อคอนโดแล้วเนี่ยปรากฏว่าทางที่จะออกสู่ถนนสาธารณะมันไม่มีหรือว่าทางนั้นมันถูกเพิกถอนไปแล้วเนี่ยนะคะ คนที่อยู่ในคอนโดหรือว่าเจ้าของคอนโดเนี่ยเขาจะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะพี่ตั้น เพราะว่าถ้าหากว่าเราเลือกหรือเราศึกษาไม่ดีเนี่ยนะคะ การที่เราได้ เอ่อ ทรัพย์สินมาแล้วเนี่ยมันอาจจะถูกเหมือนกับว่าใช้ เอ่อ ใช้ทางได้ไม่เต็มที่หรือว่าใช้สิทธิ์ของเราได้ไม่เต็มที่ เหมือนกรณีที่
ครับ
เอ่อ คอนโดที่บริเวณอโศก
ครับ
มันก็คือมีเรื่อง เอ่อ มีราวที่เกิดขึ้น ซึ่งจริงๆคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากติดตามนะคะ ในเรื่องของประเด็นกฎหมายในเรื่องนี้เนี่ย คุณผู้ชมสามารถนะคะไปติดตามได้ที่รายการกฎหมายน่ารู้เรามีการคุยกันไปในเรื่องนี้ด้วยแต่วันนี้เราจะมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูว่าวิธีการเลือกซื้อคอนโดเนี่ยนะคะเราควรจะเลือกแบบไหนเหมือนกับให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ไปลองตัดสินใจบางคนกำลังอยากจะตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อคอนโดมิเนียมสัก ห้องนึงเอาไว้อยู่อาศัยเอาไว้พักผ่อนเวลาเรามาทำงาน
ครับ
นะคะตรงนี้เนี่ยพี่ตั้นมีแนวคิดหรือว่ามีข้อสังเกตยังไงบ้างคะถ้าเวลาเราจะไปเลือกซื้ออาคารชุดสักหนึ่งห้อง
คือในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของแอตตันนะครับ
ค่ะ
คอนโดนั่นมันก็คือสร้างเงื่อนไขขึ้นมาเงื่อนไขใหม่หนึ่งว่าการที่บริษัทที่มีมาตรฐาน
อืม
มีชื่อเสียง
ค่ะ
ก็เกิดความผิดพลาดได้ไง
อืม
เราจะบอกว่าไปเลือกคอนโดที่บริษัทที่มีชื่อเสียงหรือบริษัทที่มีเอ่อเงินเยอะๆไปเป็นคนสร้าง
ค่ะ ค่ะ
มันก็บอกไม่ได้ว่ามันจะไม่เกิดปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นมันมันก็อยู่ที่ที่จังหวะแล้วก็หลายๆอย่างที่ประกอบกันเพราะฉะนั้น ผู้ที่ซื้อคอนโดเองคอนโดเองนะก็ต้องดูให้ดีนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ย เอ่อเงื่อนไขทางกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่ทำให้ผู้ที่ซื้อเนี่ยต้องเสียเปรียบนะครับในแง่มุมต่างๆนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยที่อาจจะต้องมีการฟ้องร้องกันถ้าเกิดว่าไม่ได้อย่างที่เราที่เราต้องการนะครับ
ค่ะ
อย่างกรณีที่เราจะซื้อคอนโดเนี่ย ถ้าเราซื้อคอนโดที่มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยปัญหาก็จะเกิดน้อย
เออ ค่ะ
จะเกิดน้อย นะครับแต่ถ้าเราซื้อคอนโดที่ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายหลังไม่ตรงตามปกถ้าพูดง่ายๆนะ
อืม
คอนโดไม่ตรงตามปกเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเยอะเกิดขึ้นง่าย นะครับนั่นก็คือความสุ่มเสี่ยงที่มากขึ้นแต่ข้อดีอย่างที่นำเรียนไปแล้วก็อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเราอยู่เองนะครับอยู่ซื้อคอนโดเพื่ออยู่เองเนี่ยเราก็จะ ค่อนข้างจะดูเลยเขาเรียกว่า ได้สัมผัสกับตัวคอนโด อย่างใกล้ชิดปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะรู้ตั้งแต่แรกไงนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ท่านผู้ชมว่าจะเลือกเอาแนวไหนเพราะฉะนั้นก็ต้องดูหลายๆอย่างครับเพราะ
อืม
โบรชัวร์ก็สำคัญโบรชัวร์ที่ที่ฝ่ายขายมาเสนอเราเนี่ยก็สำคัญนะครับแต่ทีเนี้ยการซื้อคอนโดหนึ่งหลังเนี่ย
อา
ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเราต้องทำสัญญาถึงสามสัญญา
อืม
สัญญาฉบับแรกที่ทำเขาเรียกว่าสัญญาจะซื้อจะขาย
ค่ะ
นะครับที่ที่เราลงเงินจงเงินจองเอาไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้คือคือกรรมสิทธิ์ยังไม่เป็นของเราเนี่ยสัญญาบัตรฉบับที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พอทำสัญญาเสร็จปั๊บ พอคอนโดเสร็จตามเงื่อนไขในสัญญาระบุไว้ทีนี้เราจะต้องไปทำสัญญาฉบับที่สอง
อืม ค่ะ
ก็คือสัญญาซื้อขาย
อื
ก็คืออันนี้ซื้อขายแล้วแต่ต้องซื้อขายเราซื้อซื้อขายโดยเด็ดขาดแล้ว
ม
และสัญญาฉบับที่สามเขาเรียกว่า สัญญาเอ่อเช่าซื้อ
อื
ใช่ไหมเช่าซื้อก็คือให้ธนาคารเนี่ยเข้ามาหรือสถาบันการเงินเนี่ยเข้ามาเป็นคนจ่ายเงินให้กับเราไปก่อน
ม
แล้วเราค่อยผ่อนสถาบันการเงิน
อา
ซึ่งทั้งสามสัญญาแต่ละช่วงระยะเวลาเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีเวลาให้เราที่จะตรวจสอบแก้ไขเปลี่ยนแปลง หรือดำเนินการต่างๆ ถ้าคอนโดเหล่านั้นเนี่ยไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามปก
อืม
ไม่ถูกใจเรา
อืม
มันก็จะมีช่วงเวลาของเราที่จะแก้ไขให้ถูกต้องตรงตามวัตถุประสงค์ของเราได้
อืม แต่จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าเวลาเราเลือกซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยหนึ่งเลยการตัดสินใจของเราก็คือมาจากเรื่องของการโฆษณา
ครับ
การโฆษณานี่ยอมรับนะคะว่ามีผลมากๆในโลกปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์หรือว่าป้ายไวนิลต่างๆเวลาเราขับรถไปตามถนนหนทางหรือว่าป้ายโฆษณาตามรถประจำทางเอ่ยรถไฟฟ้าเอ่ยตรงนี้เนี่ยมีผลกับการตัดสินใจของผู้บริโภคทั้งสิ้นเลยนะคะตัดสินใจว่า
ใช่ใช่
เราควรจะไปที่นี้ไหมราคาโอเคไหมเอ่อมีแรงจูงใจอะไรให้เราเดินเข้าไปเพื่อจะคุยกับพนักงานขาย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเดินไปซื้อเนี่ยนะคะเอ่อการที่เราเดินเข้าไปดูห้องชุดสักห้องนึงเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ที่ดินเปล่าที่ด้านหน้ามีแค่สำนักงานขายเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราไปซื้อคอนโดแบบที่ยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่แล้วมีการทำสัญญากันเบื้องต้นมีการวางเงินจองไปแล้วมาภายหลังอยากจะยกเลิกตรงนี้เนี่ยเรื่องเงินนี้ยังไงคะ
ก็ก็ต้องดูว่าเหตุที่ยกเลิกเนี่ยเกิดจากตัวเรายกเลิกหรือว่าผู้ที่ขายหรือผู้ที่สร้างคอนโดเนี่ยเป็นคนผิดเงื่อนไข
อืม อืม
นะครับถ้าเกิดว่าผู้สร้างคอนโดผิดเงื่อนไขเขาเรียกว่าสินค้าไม่เป็นไปตามปกเราก็ยกเลิกได้และรับเงินมัดจำคืนได้
อืม
แต่ถ้าเกิดสินค้าเขาเป็นไปตามปกตามเงื่อนไขหมดแต่เราเขาเรียกว่าเปลี่ยนใจเอง
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องคุยกันครับก็คุยกับผู้ขายว่าเออเราจะขอยกเลิกหรือจะขายสิทธิ์ในการที่มัดจำให้กับผู้อื่นก็ได้นี่ก็คือทางออกแต่ถ้าเราไม่ขายสิทธิ์เราอยู่ไปหยุดไปเฉยๆอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเสียเงินมัดจำไปครับ
อืม อืมทีนี้กรณีแบบนี้ถ้าเราเดินเข้าไปซื้อคอนโดเดินไปดูคอนโดโดยที่เอ่อเราได้แผ่นโบรชัวร์มา
ครับ
แล้วก็จะมีการโฆษณา มีเรื่องของราคา มีเรื่องของแรงจูงใจหลายๆอย่างที่ลงเอาไว้ในแผ่นโบรชัวร์ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆมันไม่ได้เป็นตามนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
คือเราสามารถทำอะไรกับตัวคอนโดได้ไหมคะเจ้าของหรือว่าคนที่ขายขายตัวห้องชุดให้เรา
ครับก็เออมันมันอาจจะมองหลายๆมุมนะผมขอมุมมุมในแง่กฎหมายก่อน
อืม ค่ะ
คือในแง่กฎหมายในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา
ค่ะ
สี่ ร้อยหกสิบหก เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของการส่งมอบทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้ที่ขายเนี่ยนะครับส่งมอบทรัพย์สินเนี่ย ให้ในพื้นที่หรือขนาดหรือสิ่งที่เราซื้อไว้เนี่ย ขาดตกบกพร่องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
อา
เราก็ต้องซื้อไว้ อันนี้เราต้องซื้อไว้นะแต่ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องไปเกิน
อืม ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่รับได้แสดงว่าเป็นความผิดของผู้ขาย เราก็สามารถที่จะเอาเงินมัดจำเงินที่ผ่อนดาวอะไรต่างๆคืนได้หมด
อืม
อันนี้นี่นี่คือมองในเรื่องของตัวตัวตัวของห้องหรือหรือเขาเรียกคอนโดนะครับ
อืม แล้วอย่างงี้คือหมายถึงว่าคนที่กำหนดออกมาเนี่ย เราจะสามารถที่จะคิดคำนวณยังไงอะคะว่าไอ้ตัวที่มันขาดตกบกพร่องเนี่ยมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมันมากกว่านั้น
คือก็ต้องดูในสัญญาตอนที่เราเราทำสัญญาจัดซื้อจะขายไว้นะครับ
อืม
ว่าขนาดห้องตอนนั้นเท่าไหร่ที่เขาทำสัญญาจัดซื้อจะขายแล้วก็มาดูในวันที่โอนเนี่ยมันจะมีมีหลักฐานของโฉนดอยู่แล้วมันจะบอกขนาดห้องเลย และตรงกันไหม
ค่ะ อืม
กับที่ทำสัญญาจัดซื้อจะขายตอนทำสัญญาซื้อจะขายถ้าเราซื้อคอนโดก่อนเนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่เห็นคอนโดนะ
อืม
เราจะไม่รู้ขนาดจริงๆมันเท่าไหร่ไง
อา
แต่พอเราเขาสร้างเสร็จแล้วมันจะรู้ขนาดที่แท้จริงแล้ว
ค่ะ
มันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนถ้าคลาดเคลื่อนเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ยกเลิกได้เลย
อืม อันนี้คือหมายถึง
ครับ
เอ่อ พื้นที่ของตัวห้องถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อย่างงี้แสดงว่ากรณีถ้าเรามีโบรชัวร์ไว้ เราจำเป็นต้องเก็บโบรชัวร์ไว้ไหม หรือว่าไม่จำเป็นใช้สัญญาจัดซื้อจัดขายที่ทำขึ้นฉบับแรก เพื่อมาตรวจสอบกับสัญญาซื้อขายตอนที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ ทรัพย์สินพร้อมที่จะโอนกรรมสิทธิ์แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้น
ได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสัญญา
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไป เอ่อ ตกลงหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ย เรื่องสัญญาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับใช่ครับ
นะคะ ก่อนที่จะจรดปลายปากกาเซ็นชื่อตัวเองลงไป คุณผู้ชมค่ะ เช็ครายละเอียดให้ดีก่อนนะคะ อันนี้เราคุยกันในกรณีที่เป็นพื้นดินเปล่าๆ
ครับ
แต่ว่ามีการ เอ่อ มีสำนักงานขาย แล้วก็ให้คนเนี่ยเดินเข้าไปเพื่อเลือกจับจอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีข้อดีเนาะ
ครับ
ว่าเราสามารถที่จะจองชั้นที่เราต้องการได
ได้หมดทุกชั้นเลยมุมห้องมุมไหนได้หมดเลยเพราะยังไม่มีคนซื้อไง
้ เอ่อจองมุม อา ใช่
<laughs>
แล้วก็ราคาอาจจะถูกกว่าตอนที่คอนโดเสร็จแล้วแต่มันก็ยังมีความเสี่ยงภัยในด้านอื่นๆด้วยที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจจะเรื่องเนื้อที่ของห้อง
ครับ
หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาเรียกว่าแบบเป็น facility ต่างๆในส่วนกลาง
ครับ
บางทีเขาโฆษณามาว่าสระน้ำขนาดเท่านี้ ฟิตเนสสามารถรองรับได้เท่านี้ ที่จอดรถก็เป็นเรื่องสำคัญบอกว่า หนึ่ง ห้องต่อ หนึ่ง ที่จอดรถปรากฏว่าพอสร้างเสร็จจริงๆแล้วมันไม่เป็นตามนั้น
ครับ
แล้วคนซื้อจะทำยังไงคะอย่างนี้
คืออันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีที่ที่โฆษณา กับสิ่งที่ได้มาจริงเนี่ยไม่ตรงกัน
อืม
นะครับมันก็ถ้ามองในเรื่องของ เอ่อพรบคุ้มครองผู้บริโภคก็ถือว่าโฆษณาเกินจริงนะครับก็สามารถที่จะเอาพรบตัวนี้มาจับแล้วก็ให้ผู้ขายเนี่ยรับผิดชอบส่วนนั้นแต่ถามว่ามันจะเป็นเหตุให้เรายกเลิกการซื้อขายได้หรือไม่มันต้องดูว่าเหตุนั้นเนี่ยมันมากพอที่จะยกเลิกได้ไหมโดยที่เราไม่ผิดแต่ถ้ามันเป็นแค่เหตุเล็กน้อยก็สามารถที่จะเรียกค่าชดเชยคืน
อืม อืม อืม
ในสิ่งที่เราควรจะได้
อืม
เนื้อเนื้อออกไหมครับเช่นเราควรจะได้หนึ่งห้องกับที่จอดรถหนึ่งคันแต่กลายเป็นว่า
ค่ะ
สองห้องได้ที่จอดรถหนึ่งคัน
อา
อันนี้ถือว่าเราเราเกิดความเดือดร้อนแล้วความสะดวกสบายเราจะหายไปเพราะนั้นก็เราก็สามารถที่จะต้องให้ผู้ขายเนี่ยรับผิดชอบในส่วนที่เราต้องเสียหายไป เพราะตอนที่คุณคุณคิดตังเราอ่ะคิดตังแบบสะดวกสบายเต็มร้อยไง
อืม ค่ะ
แต่เวลามาให้เราจริงให้ความสะดวกสบายเราแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องมาเนี่ยนั่งแย่งกันจอดรถใครใครใครได้ก่อนใครถึงก่อนได้ที่จอดรถอะไรเงี้ย
อา ค่ะ
มันก็ค่อนข้างจะอยู่ยากแล้วก็ ไม่เป็นไปตามที่คุยนะครับ
อืม แล้วที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง คือบางทีการที่เราไปอยู่โครงการหมู่บ้านจัดสรร หรือแม้แต่กระทั่งอาคารชุดเนี่ย มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเสีย ก็คือเงินค่าส่วนกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาโฆษณามาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ถึงเวลาแต่ละเดือนเราต้องเสียอยู่แล้วตามจำนวน
ครับ
เอ่อ พื้นที่ห้องที่เราเลือกซื้อมาเนี่ยนะคะ แต่ปรากฏว่าถ้าหากเราเข้าไปอยู่จริง ๆ แล้วเนี่ย เขาคิดค่าส่วนกลางมากกว่าที่ตกลงกันไว้ล่ะคะ
คือค่าส่วนกลางมันจะมีสองส่วนค่าส่วนกลางช่วงแรกก่อนที่จะนิติจะมีเขาเรียกว่านิติบุคคลอาคารชุดเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นของผู้ขาย
อา
ซึ่งตรงนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นช่วงนี้มากกว่า
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นนิติบุคคลของอาคารชุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นทำงานในรูปของคณะกรรมการปัญหาก็จะไม่เกิดทุกคนก็มีสิทธิ์ได้ออกเสียงได้ลงความเห็นว่าควรจะเก็บเท่าไหร่แต่ถ้าก่อนนั้นน่ะ
ค่ะ
เอ่อจะเป็นของผู้ขายทีนี้อาจจะมีปัญหาแล้วว่าคุณบอกไว้ตอนแรกว่าจะเก็บแค่ตารางวาละสมมุติว่าสิบบาทเนี้ย
อืม
ถึงเวลาจริงมาเก็บยี่สิบบาทเนี่ยก็มันก็มากเกินเหตุ ซึ่งก็ผิดเงื่อนไขละอันนี้ก็คือผู้ขายผิดเงื่อนไข
ค่ะ
ก็ก็ก็ต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องดูในสัญญาครับสัญญาจะมีบอก
อืม
และเหตุผลที่ผู้ขายเนี่ยต้องมาเพิ่มเนี่ยเพราะมันเป็นความผิดของใครเป็นความผิดของผู้ซื้อหรือผู้ขายเอง
อืม อืม
ทำไมถึงต้องมาเก็บเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ต้องดูข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไป
อืม อันนี้กรณีที่เราซื้อแบบคอนโดที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคุณผู้ชม บางทีเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ตรงตามสเปก เราก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้ ก็คือใช้เรื่องของกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
นะคะ แล้วก็เรื่องสัญญาก็เป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเซ็นต้องดูให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่เอยอะไรเอยนะคะ สัญญา เอ่อ ที่ทำขึ้นในตอนแรกกับสัญญาอีกฉบับหนึ่ง เมื่อห้องชุดเนี่ยพร้อมที่จะโอนกรรมสิทธิ์นะคะ
ครับ
ตรวจดูให้ละเอียดถี่ถ้วนในเรื่องของพื้นที่ของห้องเนี่ยนะคะ ว่ามันตรงกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรนะคะ เราจะต้องรอบคอบ บางคนเนี่ยเห็นว่าอุ๊ยสัญญาเยอะ มันเยอะมากเลยข้อสัญญามันเยอะมากไม่อยากอ่านพี่ตั้นมีข้อแนะนำไหมคะว่าเราควรจะอ่านในข้อไหนที่มันเป็นหัวใจหลักๆสำคัญหลักๆเลยที่เราเป็นผู้บริโภคเนี่ยหรือว่าเป็นผู้ซื้อเนี่ยต้องสังเกต
ครับ คือสัญญาพวกนี้นะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็น pattern
อืม
pattern แบบเหมือนกับก๊อปปี้มาตลอด
ค่ะ
นะครับแทบทุกบริษัท
ค่ะ
ส่วนใหญ่หลักๆเลยจะอยู่ในช่วงข้อแรกๆครับข้อแรกๆเนี่ยก็คือจะไล่ลงมาเลยชื่อเราชื่อเขานะครับซื้อพื้นที่เท่าไหร่เนื้อที่อยู่ตรงไหนนะครับผู้ขายมีหน้าที่อะไรผู้ซื้อมีหน้าที่อะไร
อ่า อืม
ส่วนข้อท้ายๆเนี่ยก็จะเป็น pattern เขาเรียกเป็นเป็นสัญญามาตรฐานไปเขียนมันเหมือนกันเพราะนั้นให้อ่านข้อแรกๆไปถ้าเราไม่มีเวลาอ่านหรือกลัวไม่รอบคอบก็แจ้งผู้ขายให้ส่งสัญญาให้เราอ่านก่อนก็ได้
อืม อื
ก่อนที่จะไปวันนั้นมันอาจจะโอ้โหแบบคนมานั่งรอเรามานั่งอ่านอยู่ครึ่งชั่วโมงเงี้ยมันก็อาจจะยุ่งยากสำหรับขอให้ส่งมาก่อน
ม อืม ค่ะ
ส่งมาก่อนแล้วเราได้นั่งอ่านว่าถูกต้องไหมแล้ววันไปจริงนะเราก็เอาชุดที่เขาส่งมาให้ กับชุดที่จะเซ็นเนี่ยมาตรวจสอบเสียตรงกันไหมตัวหนังสือนะครับแต่ละหน้าอะไรเงี้ยมีอะไรขาดตกบกพร่องดูปั๊บถือว่าตรงกันแสดงว่าชุดเดียวกันก็ถือว่าเราได้ตรวจสอบมาตั้งหลายวันแล้ว
อืม
ก็สามารถที่จะลงชื่อได้ถ้าดูแล้วเราไม่เสียเปรียบ
อืม
นะครับ
เพราะปกติเวลาไปเนี่ยนะคุณผู้ชมก็คือถ้าใครตกลงที่จะไปทำสัญญาแล้วเนี่ยทางพนักงานขายเขาจะกากบาทไว้อ่ะเซ็นตรงนี้นะคะเซ็นตรงนี้นะคะก็คือส่วนใหญ่จะไม่ได้อ่านอันนี้
ใช่ ไม่ได้อ่านบางทีสี่ห้าหน้ามันก็เหนื่อยเหมือนกันผมก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันนะบางทีอ่ะแต่ก็เลยให้เขาส่งมาอ่านก่อนดีกว่า
อันนี้ อืม <chuckles> อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะที่ต้องระมัดระวังเอาไว้สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังจะเข้าทำสัญญาอย่างน้อยๆเรื่องสัญญาเป็นเรื่องสำคัญนะคะเราควรจะอ่านให้ดีซะก่อนทีนี้ค่ะมันจะมีอีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ห้องชุดเนี่ยมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของเอ่อทรัพย์สินที่มันพร้อมโอนปรากฏว่าพอเราไปทำสัญญาโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอ่อสภาพในห้องต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับมันไม่ตรงอันนี้ทำยังไงได้บ้างคะเพราะมันโอนมาเป็นกรรมสิทธิ์เราแล้วอะ
ครับ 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 คือก่อนที่อันนี้คือเราไม่ได้พูดถึง จากที่ส่งแบงก์เสร็จนะคือถ้าเกิดเราจัดจัดเขาเรียกว่าให้จัดไฟแนนซ์อะไรกันเนี่ยมาเข้ามาเนี่ย
ค่ะ จัดไฟแนนซ์ ค่ะ
คือเขาจะส่งมอบก่อนที่เราจะจัดไฟแนนซ์ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราเองมีหน้าที่ต้องไปตรวจสอบห้อง ให้ดูให้ถูกต้องว่าหนึ่งชักโครกเรียบร้อยไหมเอ่ออุปกรณ์ที่ใช้ในภายในห้องไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอนเตียงตู้ built-in ต่างๆเนี่ยมีมาตรฐานดีตามสัญญาหรือเปล่า
อืม
ตรวจสอบให้ดีถ้าเป็นไปได้ก็เอาคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นไปดีไปดูดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าเราแต่ละท่านเนี่ยบางทีดูไม่ละเอียดหรอก
ค่ะ อืม
กระทั่งไอ้ประตูเขาเรียกกุญแจเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรสแกนนิ้วอะไรเงี้ยเข้าไปได้หมดเลยนะครับระบบไฟ
ค่ะ
สามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะ control ด้วยมือถืออะไรเงี้ยก็ต้องเข้าไปดูดูหลายๆด้านนะครับถ้าให้คนที่มีความรู้ความชำนาญเข้าไปช่วยมันก็จะช่วยเราได้ได้มากเลยนะครับดีกว่าเราไปดูเองเราก็ดูไม่รู้หรอกพื้นเพินเนี่ยเขาปูกระเบื้องเรียบร้อยไหมมีการกระเทาะหรือเปล่าเคาะเคอะอะไรให้มันเรียบร้อยอ่ะ
อืม อืม เออ ค่ะ
บางทีมันมันก็ละเอียดนะครับ หลังหนึ่งบ้านหลังหนึ่งห้องหนึ่งอาจจะห้องเล็กๆนี่นะครับยี่สิบห้า สามสิบตารางวาตารางเมตรเนี่ย แต่นั่นเงินเราอย่างน้อยก็หลักล้านขึ้นไปนะ
เออ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความรอบคอบนิดนึงนะครับอย่าอย่ารีบตัดสินใจอย่ารีบทำอะไรโดยเร็วนะครับเพราะเจ้าที่เขาเองก็มีเวลาให้เราได้ใช้เต็มที่แน่ๆนะครับขอทดสอบโดยละเอียดดีกว่านะครับ
อืม แนนถามนิดนึงอย่างบางบางทีเนี่ยค่ะบางโครงการเนี่ยคือมันติดถนนใหญ่
ครับ
ใกล้รถไฟฟ้าทีนี้โครงการสร้างเสร็จแล้วมันก็เป็นอะไรที่คนอาจจะเข้าไปจองเยอะทีนี้โครงการอาจจะบอกว่าคุณชอบห้องไหนคุณต้องวางเงินจองก่อนแล้วก็จะเอ่อ
ครับ
ไปทำสัญญาหรือว่าจะลองยื่นไฟแนนซ์ก็ค่อยให้ธนาคารเนี่ยเขาลองพิจารณาดูว่าคุณสามารถที่จะทำได้ไหมปรากฏว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ผ่าน
ครับ ไม่ผ่าน
ทีนี้หน้าที่ของเอ่อผู้ขายเนี่ยเขาจะต้องคืนในส่วนของเงินจองให้กับเราไหมคะ
ครับตรงนี้ก็ฝากท่านผู้ชมมาเลยต้องดูสัญญาจะซื้อจะขายให้ดี
อืม
ต้องดูตรงนั้นให้ดีเลยว่า
อืม
ข้อที่หนึ่งต้องดูก่อนเลยเงินมัดจำจะคืนในกรณีไหนบ้าง
อา
นะครับถ้ากู้ธนาคารไม่ผ่านจริงๆไม่ใช่ความผิดของเรานะมันถือว่ามันมันก็ทางธนาคารเองเขาก็มีหลักในการพิจารณาของเขาเรื่องเงินเดือนเรื่องรายได้ต่างๆภาระ
อืม ค่ะ
ติดพันต่างๆนะครับเพราะนั้นต้องดูตรงนี้และคุยกับฝ่ายขายเขาให้ดีว่าถ้าเกิดกู้แบงค์ไม่ผ่านเนี่ยเงินจะต้องคืนไหมถ้าเงินไม่คืนก็อย่าไปวางดีกว่านะครับเพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปนอกจากเรามีเงินสดที่จะซื้อเองก็โอเคไม่มีปัญหา
อืม อืม
นะครับเพราะนั้นต้องดูสัญญาข้อนี้สำคัญมากครับเขาเรียกว่าสัญญาจะซื้อจะขายฉบับแรกเลยต้องดูเรื่องของเงินคืนเงินมัดจำคืนในกรณีที่ธนาคารเนี่ยกู้ไม่ผ่าน
อืม
นะครับ
คุณผู้ชมคะเนี่ยนะคะหลักๆที่เราพูดคุยกันนะได้เรื่องของสัญญาจะซื้อจะขายแล้วนะเรื่องการวางเงินจองเนี่ยนะคะคือเราต้องดูให้ดีเรื่องของการดูสัญญาพี่ตั้นมีแนะนำไปแล้วว่าหลักๆเราควรจะทำยังไงหรือถ้าเราอยากจะมีเวลาศึกษาข้อมูลให้มากขึ้นให้ทางพนักงานขายส่งเอกสารสัญญามาให้เราอ่านหรือว่าศึกษาก่อนเดี๋ยวนี้ค่ะกฎหมายเนี่ยสามารถที่จะปรึกษานะคะได้เอ่อง่ายแล้วนะ
ครับใช่ครับ
นะคะแล้วก็สามารถที่จะหาข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าเลือกที่จะปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญก็ได้
ครับ
ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าในเรื่องของการที่เราไปรับห้องคือรับส่งมอบห้องมาแล้วโดยที่บางทีอาจจะมีบางจุดที่มันไม่เรียบร้อยหลังจากนั้นเราไปพบความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นเราต้องรับผิดชอบเองแล้วใช่ไหมคะ
คือถ้าเราเซ็นรับห้องไปแล้วมีความเสียหายเกิดขึ้นส่วนใหญ่พวกคอนโดหรือ การก่อสร้างหรือ built-in ต่างๆเนี่ยเขาจะจ้างซัพพลายเออร์ข้างนอกมาทำ
ค่ะ อืม
และเขาก็จะมีการรับประกันให้
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับจะมีรับประกันให้หมดเลยเราก็ต้องข้อมูลตรงนี้ต้องคุยให้ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเออมีรับประกันให้ไหมอะไรรับประกันบ้าง
อืม อืม
นะครับถ้ารับมาแล้วมันมีปัญหาก็ต้องแจ้งให้เขาทราบเพื่อจะมาแก้ไขแก้ให้เรียบร้อยนะครับก่อนแต่ทีนี้ไอ้ช่วงนี้มันก็จะถือว่ายากแล้วเพราะเราเซ็นรับแต่ถ้าเราเจอก่อนที่จะเซ็นรับนี่มันก็ง่ายเลย
อืม ใช่ อะไรก็ทำให้ทั้งนั้น <chuckles>
เราไม่เซ็นรับเออทำให้ทั้งนั้น
อะไรก็ทำให้ทั้งนั้น แต่เซ็นรับไปแล้วเดี๋ยวก็บิดพลิ้วว่า
ใช่ครับ อ่า
อ่า ตรงนี้ช่างไม่ว่าง อันนี้ยังไม่สะดวก
ใช่ใช่
ถึงแม้จะอยู่ในระยะเวลาประกันก็จริง
แต่แต่ถ้าเป็นลักษณะรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นคอนโดนะครับผมว่ามันโอโอกาสที่จะบิดพลิ้วหรือเขาเขาเคลื่อนตัวช้าเนี่ยผมว่าน้อยหน่อยเพราะเขาต้องรักษาหน้าเพราะอีกหลายห้องเขายังขายไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อา
เนี่ยนะว่าแต่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวอะไรขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอย่างที่น้องแนนว่าแต่ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยเขาก็ต้องรักษาหน้าเขาหน่อยว่ากลัวเราไปโฆษณาหรือไปปล่อยข่าวว่าอย่ามาซื้อในคอนโดนี่เขาเจอปัญหาแล้วแล้วเจอปัญหาจริงๆอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับแต่ก็แต่ก็มีมีผลในการผลในการบริการก่อนการหลังเซ็นรับยังไงก็มีผล การได้รับการบริการที่แตกต่างกัน
อืม คุณผู้ชมค่ะ แนนเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้รับความรู้นะคะ ไปหลายเรื่องเลยทีเดียวในการเลือกซื้ออาคารชุดนะคะ แล้วก็รวมถึง เอ่อ เรื่องของการโฆษณาต่างๆที่เราได้รับมาเนี่ยนะคะ พอไปถึงเนี่ยในเมื่อความเป็นจริงมันไม่ตรงกันหรือสิ่งที่เรามา เอ่อ ได้รับมาไม่ตรงกันเนี่ยนะคะ เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็หลักๆในเรื่องของการดูสัญญาเนี่ยจะต้องดูแบบไหนดูยังไงนะคะ ก็ตรงนี้ฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยละกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อยากให้พี่ตั้นค่ะ ฝากในการเลือกซื้อหรือฝากทริคอะไรเล็กๆน้อยๆกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากไว้ว่าการที่เราจะมีทรัพย์สินสักชิ้นหนึ่งนะครับและโดยเฉพาะทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เช่นคอนโดเนี่ย เอ่อมันอาจจะต้องทำงานทั้งชีวิตนะครับเพื่อให้ได้ทรัพย์สินชิ้นนี้มาเพราะมูลค่ามันมหาศาลหลักล้านขึ้นไปทางนั้นก็อยากให้ท่านผู้ชมตัดสินใจด้วยความรอบคอบนะครับมีความละเอียดรอบคอบมองหลายๆมุมนะครับศึกษาข้อมูลเยอะๆนะครับเดี๋ยวนี้ในเว็บไซต์ในออนไลน์ต่างๆมีข้อมูลแนะนำเราเยอะแยะนะครับพยายามศึกษาในส่วนนั้นก่อนก่อนที่ตัดสินใจไป และโดยเฉพาะเรื่องของสัญญาต่างๆที่ผมบอกอย่างน้อยสามสัญญาเนี่ย ก็อ่านสัญญาให้มั่นใจและชัดเจน พูดง่ายว่าอย่าอย่าขี้เกียจอ่านนะครับพยายามขยันอ่านให้ชัดเจนและทำความเข้าใจกับกับสัญญาให้ชัดเจนว่าเราเสียเปรียบมากน้อยแค่ไหนถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็ทักท้วงเพื่อให้เขาแก้ไขให้ถูกต้อง เอ่อนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เซ็นสัญญาไปแล้วมาแก้ไขที่หลังมันก็จะเป็นเรื่องยากแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามสัญญาที่เราเซ็นไปนะครับจะอ้างว่าตอนแรกไม่ได้อ่านก็คงไม่ได้ นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับรอบคอบแล้วก็ก่อนตัดสินใจก็ตรวจสอบอย่างดีนะครับ จะได้ไม่ผิดหวังในภายหลังครับ
อันนี้ก็เป็นข้อคิดจากพี่ตั้นนะคะที่ฝากให้กับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ณขณะนี้ด้วยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าทุกครั้งเลยที่แนนได้มีโอกาสคุยกับพี่ตั้นก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของกฎหมายหรือว่าทริคเล็กๆน้อยๆนะคะในการที่เราจะเลือกซื้อหรือว่าข้อกฎหมายในการที่เราจะเอาไว้สังเกตหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่ตั้นค่ะพันตำรวจเอกดรธนเสฏฐ์
ครับ
ภิรมย์เอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาค่ะที่มานั่งคุยกับเราในรายการวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ตั้น
ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรับชมนะคะแนนกับพี่ตั้นนะคะได้ในรายการกฎหมายน่ารู้ด้วยนะคะเพราะว่าพี่ตั้นเนี่ยจะมานั่งคุยแล้วก็ตอบคำถามในเรื่องของกฎหมายให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบด้วยค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะรายการ Police Talk ของเรานะคะหมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมท่านใดเปิดมานะคะแล้วก็มาเจอช่วงท้ายรายการไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเสียใจกลับไปรับชมได้ใหม่นะคะทาง YouTube Channel Police ที วี uci Media นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของแนนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็แนนแล้วก็พี่ตั้นพร้อมทีมงานค่ะ Police Talk ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ